สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ซัมซุงมานำเสนออ ใน ปุ่มโหมดนี้ครับ โหมดก็จะมีอยู่ ห้าฟังก์ชันนะครับ อยู่ในนี้นะครับสมมติว่าเราเปิดแอร์นะครับ เห็นไหมครับ จะมีโหมด auto นะครับ หรือโหมดอัตโนมัตินะครับ การ ปรับอุณหภูมิและ ความเร็ว speed พัดลมในโหมดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ที่จับอุณหภูมิห้องได้นะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ ถามว่าน่าตั้งไหมก็ บ้านเราเป็น ร้อนนะครับเราก็ต้อง ปรับที่โหมดความเย็นหรือโหมด cool ในโหมดถัดไปนะครับ ที่จะแนะนำนะครับ คือโหมดนี้นะครับนี่ครับ โหมดความเย็นหรือโหมด cool นี่ครับเห็นไหมครับ C O O L นี่ครับ cool หรือโหมดทำความเย็นนะครับ พร้อมกับ ตั้งอุณหภูมิตามใจชอบนะครับ ในปุ่ม temp นี่ครับ เพิ่มหรือลดนะครับ ยิ่งเพิ่มยิ่งร้อนนะครับ ยิ่งลดลงยิ่งเย็นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเพื่อนๆท่านใดจะ ตั้งเพื่อการประหยัดไฟก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศานะครับ แต่ถ้าใครนอน ยี่สิบหก องศาเซลเซียสได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะอุณหภูมิต่างกัน หนึ่ง องศาเซลเซียสจะช่วยประหยัดไฟ ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาเป็นค่ากลางก็จะตั้งไว้ ยี่สิบห้า ก็ได้ครับ โหมดนี้คือโหมดทำความเย็นนะครับที่แนะนำให้ตั้งใช้งานกันนะครับ มาโหมดถัดไปนะครับ บางทีเราเผลอไปกดนี้ครับโหมด dry โหมด dry นี้ก็จะโหมด ขจัดความชื้นหรือ ไล่ความชื้นนะครับ ภายในห้องนะครับ โหมดนี้ก็จะไม่เย็นเท่าที่ควรนะครับ แต่สมเหมาะเหมาะสำหรับแบบใครอยากจะตั้ง แบบ ไม่ต้องการความเย็นมากแบบ แล้วก็ ภายในห้องไม่ต้องการ ให้มันเย็นแล้วก็ไม่มีความชื้นนะครับ ก็ก็ได้ครับลองใช้งานดูครับ แต่ผมว่าบ้านเราเป็น เมืองร้อนนะครับ บางทีอากาศปกติมันก็อบอ้าวอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็แนะนำโหมดคูลดีกว่าครับ พอเรากดถัดไปนะครับ บางทีโหมดมันไหลไปเรื่อยนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะ ทำไมแอร์เราไม่เย็นแล้วก็ เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็นี่ครับเป็นที่โหมดนี่เองนะครับ นี่คือโหมดแฟนนะครับ โหมดแฟนก็จะมีแต่พัดลมทำงานนะครับ โหมดนี้นะครับ มีแต่พัดลมนี่ครับ พัดลม หมายถึงว่า เราต้องการ จะระบาย อากาศภายในห้องเรานะครับ อย่างวันหยุดทำความสะอาดบ้านนะครับ เราก็กดโหมดนี้ใช้งานได้เลยครับ แล้วก็เปิดประตูหน้าต่างเพื่อให้อากาศมัน มันโฟดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการ ไล่ความชื้นและลดกลิ่นอับด้วยนะครับ ในโหมดนี้นะครับ เพราะมันมีทำงานแต่พัดลมนะครับ โหมดถัดไปนะครับ โหมด heat นะครับ โหมด heat นี้ ก็ จะไม่แนะนำให้ตั้งเหมือนกันแต่ในบ้านเราในฟังก์ชันนี้จะไม่มีการใช้งานนะครับ เพราะว่าโหมดนี้จะเป็นโหมดทำความร้อนนะครับ จะมีเฉพาะในต่างประเทศนะครับ บ้านเราเมืองร้อนอยู่แล้วนะครับ คง ไม่มีครับ เห็นไหมครับโหมดก็จะไหลไปเรื่อยนะครับ แนะนำที่แนะนำให้ตั้งก็อยู่ในโหมดนี้นะครับโหมด cool นะครับ เพื่อนๆก็ อย่าลืมไปดูที่โหมดกันนะเผื่อเครื่องปรับอากาศหรือแอร์บ้านเรามัน ไม่เย็นนะครับไม่เย็นหรือไม่ฉ่ำนะครับ สำหรับการใช้งานภายในโหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับ